สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พี่น้องครับบ่ได้เห็นหน้าเพิ่นโดนอยู่ในช่องของสายันวันรุ่งครับ ช่วงนี้ก็คือบ่ใครบ่ค่อยแสดงมันว่าล่ะอืมบ่ค่อยแสดงเพราะว่าติดสาวซะแล้ว <laughs> นี่คือทิดยักษ์ครับพี่น้องครับทิดยักษ์นะครับมื้อนี้เพิ่นแวะมา
แสดงอยู่แต่ว่า
อัน
น้อย
เออก็นั่นละก็คือบ่ค่อยแสดงกับความหมายเดียวกันนั่นแหละครับ
อืม
อืม อ่า นี่คือทิดยักษ์นะครับ ทิดยักษ์อืมปีนี้จักปีแล้ว <laughs> ได้จักปีแล้วล่ะปีนี้
เป็นไง
เออมึงอย่าว่าสามสิบคือเก่าเด้อมึงว่าสามสิบหลายปีแล้ว ประมาณเท่าไหร่เอา
ตัวไหน
เออ
ต้องไปเลยนับ
เออว่าได้นับเอาว่าที่นี่พอดีล่ะมื้อนี้เพิ่นมากับพ่อเพิ่นครับ อ่าครับพ่อสายันเพิ่นแล้วก็อ่า แม่ฝนเพิ่นอ่า มายามอาจารย์คมนี่ล่ะเออเพิ่นมายามปีใหม่นะครับ เออมาขอพรเอาของขวัญปีใหม่มาให้อ่า แล้วว่าที่นี่กะปีใหม่นี่กะกะขอให้ทิดยักษ์มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงกันแล้วกันเด้อล่ะเด้อ
คร
ไปที่นี่เอาได้อีหยังเด็ดๆมาบ่เด็ด
ับ เล็ก
เด็ดเด็ดเว้าอยู่ช่องของอาจารย์คมเคียวไขศรีเบิ่งช่องคมเคียวไขศรีเนี่ยเด็ดเด็ดสามตัวตรงๆบอกเลยอ๋อบอกมา <laughs> ได้ตัวไหน
สองห้า
สองหาตัวเดียว
ครับ
เออโอเคสองหาพี่น้องเอ้ยครับอันนี้เด้อทิดยักษ์เด้อครับเด้ออ่าทิดยักษ์เพิ่นบอกสองหา <laughs> จักไปเจียกอีหยังมาเนาะหมอนี่แหม่ไอ้ขันเงินพี่น้องครับความมักสบายของมันนะครับเขียงน้อยไปแต่ห้องขายังมอเตอร์ไซค์ครับขั้นดำมันสั่นบ่ได้เปลี่ยนไม่จักเทียมันเอามาหนุนมาหมุนแทนหมอนเซ้ยหมอนนี่ขันเงินไอ้ขันเงินขันเงินไม่ได้มาวะกินแล้วก็นอนนอนแล้วก็กินครับแมวเถอะพี่น้องลูกอีนางถุงเงินครับเอานอนซะบกวนมึงดอกจักไปเจียกอีหยังเนาะไปเจียกอีหยังมาเนี่ยฮะฮะไอ้ห่าไม่รู้ไปเจียกอะไรมาเอานอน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 เฟตโต้มันนี่เฟตโต้เฟตโต้เฟตโต้มานี่มาถามมันบนโต๊ะถามมันดูสิมันคือมาสำบายแถมอนนี่ พูดไหมบักขันเงินพูดไหม ถามมันเบิ่งมันคือมักสำบายแท้ พี่น้องครับคลิปนี้เอาไว้สำนีครับตัดต่อ แมวน้อยนะครับกับหมาบางแก้ว บักเฟโต ตัดต่อคลิป ของทิดยักษ์ บอกหวยให้มันเง่า ข้อลงซื่อๆดอกครับมันสั่นโพด นอนต่อแล้วไปแล้วพี่น้อง สวัสดีครับ